สวัสดีค่ะพี่น้อง นี่นะคะบรรยากาศการซ้อมเสร็จของเรานะคะ พี่น้องคะ นี่
อะไร เธอไม่แอมก็หรอก
นี่
เธอหันดากที่เรา
พี่
ไม่เอาไม่หัน
พี่ปิงปิงนะคะ
เดี๋ยวเธอจะถ่ายคลิป เธอไม่ดูด่าก็หรอก
เราเว้าดู๋ก็เลยลมเข้าท้องเราค่ะ
ทำไมไม่อาบน้ำ
อาบแล้ว
อาบแล้วเหรอ
ตอนเธอมากับเราเธอก็ใส่ชุดนี้ไม่ใช่เหรอ
อย่าไม่ใส่อะไรใส่แปดสอง
แปดสอง
อืม
ที่ออกเมื่อกี้เหรอ
เออ อย่ามาพูดจะมาแย่ให้ ให้เรานะ
ทำไมอ่ะ
อย่าพูดจะมาแย่เรานะ
ก็คือเกงเธอขาดดักจริงๆไม่เชื่อเธอก็ลองหันให้แฟนเขาดูที่หลังเอาถ้าเธอไม่เชื่อเขาน่ะเอา
อ่ะ ไหน
ไหนเธอก็ลองหันดักไว้สิ
นี่เหรอ ขาดตรงไหนอ๋อนี่เหรอ เชื่อไหม
เธอก็อยากอายพ่อพ่อพรชัยหน่อย
มาอีพ่อเราเราเราสบาย
เธอไม่หนาวเหรอเธอมาเปิดแอร์อยู่ดากเหรอ
มันร้อนอยู่ในนี้มันไม่เปิดแอร์เลย
แต่เธอก็เปิดแอร์อยู่ดากเหรอ
อ๋อ
ลมมันพัดลมมันเย็น เธอมาหัวเราะอะไรระด่าเขาเนี่ย ว่าเธอไม่มีเวียกวะ ฮะ
สากเธอมันเป็นตะออนซอน
พวกเธอไม่มีเวียกบอ
เราจะเอาไปป่าให้เธอเหมือนยางรถนี่แหละป่าส่งพนา
ไม่ <chuckles>
มันใหญ่มากนะปิง
เขามีมีหน้านอนแล้วบอก
<laughs> ไม่
เหรอ
อยู่รถ
อยู่รถบอก
เอามาเอาของมารับแม่
เหรอ
ใส่กางเกงในไหม
เดี๋ยวนี้หน้าดูไม่ได้นะนีน่าเห็นไล่ออกเลยนะ
เดะ
หักเลยนะ
เดี๋ยวไล่ออกเลย
<chuckles>
ดีน่าบอกเดี๋ยวไล่ออกเลยอุ้ย
ก็จะได้ออกหักแล้วก่อน
<laughs> ห้าคน
ภาพ ภาพนี้ก็คือสงวนสิทธิ์ให้คนที่มีอายุสิบแปดปีขึ้นไป
อย่ามาลงนะเขาแจ้งจับพวกเธอนะ
ละเมิดลิขสิทธิ์อ้อยแอนละเมิดสิทธิส่วนบุคคลเหรอ
สงวนลิขสิทธิ์เหรอ
เออเรามีที่ติดดักนะ
ทำไม
เรามี เรามีที่ติดดักนะ
มีคนที่ลิขสิทธิ์ด่ายังไง
เธอเออเธอจะมาถ่ายดักก็ลงนะ เขาอายคนนะ
ใส่เสื้อในไหมเนี่ย
อย่ามาจับ คนจริงลุก คือเจอจะมาแก่นะเมื่อเช้านี่จะยังไม่เคลียร์เลย
ไหม ไหม ไหมนี่เลาบาย ไหม
ฮะ
ต้องไหมเงินเดะ เลาบาย เลาแตะเนื้อต้องตัว
เออ
โอ้ยแต่เธอมาถ่ายรูปกับเราเธอกอดเราสั้นเราก็ยังไม่อันนั้นเลย
ไหนเราก่อนหน่อยเร็ว
ไม่ได้เดี๋ยว
อย่ามาอย่ามาฮ่าฮ่า
เพราะอุ้ยเธออย่าตีแหง มันจะไม่ได้ถึงวันงาน
อย่ามาอย่ามาหน่อยอย่ามา
พ่อกับแม่เราจะเห็น
อย่ามาใกล้ๆหน่อย
เธออยากเป็นลูกเขยผู้บริหารไหม
เอ้า
เอออย่ามาเขาไม่เห็นเวลาเขาเผลอเนี่ยเอออย่ามาเอออย่ามาใกล้ๆเออ
แทนที่จะอยากมาหา
เออมันจะ
โอ้ยมันยากเท่าไหร่ไม่ต้องอยากมาปิง
เราไม่กัดหรอกเราฉีดยากันหมอแล้ว
เหรอ
มันว่าอะไร
นี่บ่ ตัวนี้บ่
ฮะ อะไร
กันบ่
กันบอ
อืมเห็นไหม เราสัญญากันวอแล้ว
รับบทเป็นอะไร
คุณช้าง
คุณสร้างภาคยัง
เป็นขุนช้างภาคอะไร
คุณช้างยังอ้ายก็มีหัวใจ
แต่คุณสั่งกางเกงขาดดากเนาะเดี๋ยวเราจะเอาไปป๋าให้
<laughs> ไปป่าเลยพี่ยางรถ
ป๋าคือยางรถเนี่ย
เออ
งั้นก็เอายางจุ้มจุ้มไว้
จุ๊บจุ๊บแม่งในวะ
เออ
เออ
จุ้มข้างนอกให้มันเห็น
ไม่ไม่ใช่
ให้มันเห็นเหมือนมัดผมเด็กน้อยเคยเห็นไหมเออ
อ๋อจุ๊บข้างในได้ไหม
ไปจอกไหม
ทำไมมันจะแยงดาก
มัดจอกมัดจอก
<laughs> มันก็เหมือนอันนั่งหน่อไม้วะ
มันจะเอาถ้าเราแทงข้างมัดข้างในมันก็จะเป็นแบบนี้ดากเราก็จะอยู่นี้
ถ้า ถ้าเวลานั่งลงมันจะเหมือน
มันจะแทงเข้าไปในดาก
เออมันจะเหมือนคนแน่นอน ใช่ไหม
แต่ถ้าเราอยู่ข้างนอกมันก็เหมือนดากเรามีจุกผมอ่ะเออ
เหรอเออเราทุเรศอ่ะเธอทุเรศมากเลย
หันพี่น้องจังเลยจะสีหันหน้ามาเห็นแต่ดากปิงปิง
จน นอนไป ไปนอนแล้วบ่อ่ะคัน
อ่ะเธอ
ฮะ
คันนอนสิบ่กวน
นอนไหนเนี่ย
ฮะ
คันนอนสิบ่กวนแล้ว
กันจะนอนแล้วครับ
เอาโอเค
อุตส่าห์ว่ามานั่งดินน้ำ
เอานอนให้เบิ่งก่อนนอนให้เบิ่งนอนแล้วก็สิไป
นอนได้เลยตากอง
<laughs> นอนนอน
ตากองเรา
เออทางเก่า
นี่ยัง นี่ยัง ดูว่าอะไรคนข้างนอนเหนื่อยไหม
เออ นอน
คนนอนเหนื่อยได้เลยไหม
นอนนอนนอนเราสิว่าเฮา
เออ
เราสิว่าเฮาหัว
ปิงนอนแบบ
เอาละเอาละเอาละ
เออ โอเค ทางพี่นะคะ อืม กำลังติวเข้มนะคะ บรรยากาศการ ติวเข้มนะคะของ อ่าการซ้อมลำเรื่องนะคะ อี พี สี่นะคะเรื่องขุนช้างขุนแผนค่ะนี่ค่ะผู้รับบทเป็นขุนช้างกับอ่านางวันทองนะคะก็คือแม่พรกำลังติวเข้มนะคะเรื่องการออกศีลค่ะพี่น้อง นี่ค่ะ นี่ก็ อีกกล้องหนึ่งค่ะทีมหนึ่ง <laughs> นะคะตอนนี้เป็นเวลาประมาณ เที่ยงคืนค่ะพี่น้อง อันนี้คือพากันเลิกกองแล้วนะคะเดี๋ยวมื้ออื่นก็ลุยต่อนะคะซ้อมใหม่ นะคะอันนี้ก็ ข้างในสตูนะคะเบิ่งพี่ปิงปิงกับอาจารย์พรชัยก็สินอนอยู่จั่งซี้ล่ะพี่น้องแบบนอนง่ายๆนะคะเพราะว่าข้างนอกมันหนาวค่ะข้างเทิงก็เพิ่นมีหม้องให้นอนอยู่ค่ะแต่ว่าก็อ่าเพิ่นบอกว่ามันหนาวค่ะเพิ่นก็เลยเข้ามานอนข้างในสตูนะคะ
โอ้ยทำเราคือไงยากกว่านี้
เข้ามาดีๆแล้วตัดออกให้ล่ำ
อันนี้เราตัดประมาณเป็นอีกนิดหนึ่งจริงๆแล้วพอรำไม่พอมันจะยาวๆ
ตอนที่ว่าเอากระดูกมาให้น่ะยังด่าบอกสร้างเลยเด้ เออบ่ได้ว่าคุณสร้างเด้ บักหัวล้านเลยบักสร้างหัวล้านเลยเด้ตอน คือคือเขาเขาเขาไปเบิ่งย้อนหลังได้ลูกมันสิมีเป็นตอนตอนตอนนี่ดอก ก็แม่น้องอีฟเป็นแม่ไหมแม่สีสีเอ่อ
แม่ศรีประจัน
สีประจันแม่น้องอีฟแม่นี่เป็นแม่นี่เป็นแม่สีประจัน
จัน แล้วก็แม่ลำเภาเป็นใน แม่ลำเภาเป็นใน
แม่ลำเภานี่เป็นแม่ของเป็นแม่ของเป็นแม่ของวันทอง
เป็นแม่ของคุณแผนเป็นบ่ เป็นแม่ของมันทองบ่
แม่น คุณสร้างนี่คุณสร้างนี่ อ่าแม่ใหญ่น่ะแล้วเป็นแม่ที่รักเสียงแหบแล้วออกไปแม่
อ่า ไอ
สุขิตา
แม่แม่หยังก่อ
สุ
สุ
แม่
ขิตา
กิตาฟ้าประทาน
อ่าอ่าอ่า
สุกิตาฟ้าประทาน
เราเราป่วยเราป่วยกลางคันเราป่วยกลางคันแล้วเลยได้ออกนั่นเป็นแม่สาก
สุกิตาจ้ะ เป็นแม่บักสร้างเป็นเป็นแม่บักสร้าง แล้วว่าแต่ประเด็นเราก็เรียนดีพอดีเด้
จะค่อยเรียก
เรียนดีแล้วแล้วเสียงเสียงเราเบิดไว้
เรียนดี จ้ะสุกิตาฟ้าประทาน
อื่นจะค่อยมาพอกันสอบ
ครับ
อ่าอ่าได้ได้ลูกได้ได้ไปพักผ่อน
ได้ลูกไปพักผ่อนไป
แม่วันนี้วันเกิดหนูอวยพรให้หนู
สมอง โอ้
นะ วัน
เอา
เฮาเฮาเฮาย้อนหลัง
นี้เอ้ย วันนี้วัน
ย้อนหลังนะลูกย้อนหลังนะคะ
บ่นี่ย้อนหลังแล้วเนาะลูกเนาะเพราะว่าเฮาเวลาเลี้ยงเนาะ
วันนี้วันเกิดพี่หนูบนด้วยนะค
จ้ะ
จ้าอีหล่ะ
ะ
ย้อนหลังอีกได้ลูกเด้อ
อ่าขอให้มีความสุขลูก คุณพระคุณเจ้าคุ้มครองแล้วก็ขอให้ชีวิตเจริญรุ่งเรืองมั่งมีสีสุขแล้วก็อยู่ เป็น เขาเอิ้นว่าเป็นมือซ้ายมือขวาให้แม่แล้วก็ซอยสร้างเพชรลำเพลินไปนำกันลูกสักวันหนึ่งเราต้องรวยแล้วก็สักวันหนึ่งเราต้องสำเร็จลูกขอให้ลำลำเรื่อยๆเฮงปังๆลูกเด้อชีวิตเจริญรุ่งเรืองค่ะจ้ะ จ้ะจ้ะลูกจ้ะ อื
ไป
ม
มานู่น
ไม่มีอะไรนะ
สิกลับมื้ออื่นค่อยสิมา
เดี๋ยวก่อน
Happy Birthday พี่หนูบนด้วยนะคะ
ของดีจังค่อยว่ากัน
เออจะค่อยไป
ย้อนหลังแล้วสวัสดีครับ
มามามาเว้าคำเว้าใส่กันให้มันเป๊ะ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 ลูกบัดนี้ขึ้นเทิงเวทีบัดนี้ก็สิมั่นใจเด้บัดนี้
ครับแมนอยู่ครับ
อ่าคันเฮาท่องคำเว้าได้เฮาสิมั่นใจทันทีขึ้นเทิงเวที
ครับ
มั่นใจว่า เว้าแบบนี้ละฉากนี้เว้าจังซี่ละว่าซั่นเป๊ะโลดลูก
เอาละ ครับ
นั่นล่ะ
อันนี้เป็นยังไง
ฮะเป็นทหารครับ
เป็นทหาร
เนี่ยเกินเป็นทหาร
มาให้ แอดดี้ดูก่อนเร็วๆถ้าไม่เชื่อนะ แอดดี้ดู
โอ้ เศร้าเศร้าเศร้า
โอ้ยกางเกงขาด
นี่
คู่ตัวบัวอยู่
อ๋อจะกี่วางเลยเนาะ
มั่นใจจักเปอร์เซ็นต์ลูก
เฮ้ยผมบอก
มั่นใจจักเปอร์เซ็นต์แม่ถามแน่
ร้อยเปอร์เซ็นต์เว้ยพอท่านถึงร้อยหรอกครับ
คุณ คุณสั่ง
แต่ว่าอารมณ์ acting นี่ผมผมคือว่าผมได้แต่ว่าผมย่านผมของ ตอนตอนตอนว่างหันนี่ผมย่านผมของนั่นค่าคำเบาซื่อครับ
อ่าบัดนี้บัดนี้ได้จดคำเว้าแล้ว
มันนี่เขียนไว้แล้วครับผมว่าผมได้อยู่ดอกเพราะว่าผม
อ่า ได้บัดนี้ได้จดคำเว้าแล้ว
ผมใช้ acting ใช้อารมณ์เข้าไปเอง
อ่าอืม
ตรงนี้
โอเค
ครับ
มองใดมันเป็นแต่แบบว่าเฮ็ดให้อารมณ์เราเปลี่ยน
ครับ
เขาบ่เชื่อล่ะมันมีตอนที่ว่าเขาบ่เชื่อแม่นบ่
ครับครับ
อารมณ์เราสิเริ่มเปลี่ยนทันที
ครับ
อืม
จากนั่น
เริ่มเริ่มเว้าแข็งขึ้น
จาก
อ่า เริ่มเว้าแข็งขึ้นนี่คืออารมณ์อารมณ์ของเสียง อารมณ์ของของอ่า เขาเอิ้นว่า มันสิมี มันสิเป็นบางอันนี้ดอกเราสอดแทรกอารมณ์ให้มันได้กับบทก็ได้เท่านั้นล่ะลูกบ่ยาก
ผมว่าผมได้อยู่ดอกครับแม่เฮ็ด
ป้าแม่คันเฮ็ดได้เด้อ
เพราะว่ามันบ่หลายนะ
คันเฮ็ดได้เด้อแม่พรสิบอกเลย ถ้าทำได้เนี่ย จะเก่งมากเลย เพราะว่าหนึ่งเราไม่ใช่ศิลปินที่มีประสบการณ์ลูก แล้วเจ้าของบ่เป็นหมอลำ
ครับแม่น
เรามาในในนามตลก
ครับ
เฮามาในนามตลก แล้วอยู่ๆพ่อมาจับเจ้าของเล่น
เด้ ครับ
อ่ะ
มันสิเป็น story ของมันอยู่
โอ้โห คันเฮ็ดได้เด้อลูก
ครับ
มันจะพิเศษมากๆสำหรับในชีวิตเราเลย
ครับ
ครั้งหนึ่งในชีวิต
ครับแม่นอยู่ครับ
ที่เราได้เป็นพระเอก
ครับ
หรือเราได้เป็นตัว
<laughs> พ่อกับยายแหลมตัวนี้
อ่ะอีหลีได้อลูก
<laughs> ลำลำเป็นพระเอกนี่
มันมันสิเป็นพระเอกเขาเอิ่นว่าถึงสิเป็นละครซีรีส์สั้น
ครับ
มันก็เป็นช่วงหนึ่งของชีวิตเรา
แม่นอยู่ครับแม่นอยู่
เพราะฉะนั้นลูกทำออกมาให้มันดีที่สุด
ครับก็ถือว่า
มันจังบ่เป็นเขาเอิ่นว่า อ่า มันจังสิบ่เป็นปมด้อยในใจเฮา
แม่นครับ
เปิดเปิดขึ้นมาจั่งใดเดี๋ยวเห็นคันเฮาเฮ็ดบ่ดีเด้เปิดขึ้นมาจั่งสิตำตึงโอ๊ย
ครับ บ่อยากไปบ่อยากกลับไปเบิ่งอีก
บ่อยากเบิ่งเลย มันสิ
คันคันเราเฮ็ดดีมันมันมีแต่อยากเบิ่งอีก
มีแต่อยากเบิ่งแต่คันเฮารู้ว่ามันเป็นมันเป็นจุดจุดด้อยแล้วเฮาบ่อยากเบิ่งมันเลย
แม่นครับแม่นแม่น
เพราะว่าไม่อยากจะไปไม่อยากจะไปอ่าซ้ำให้มันเป็นรอยแป้วอยู่ใจเฮาเพราะฉะนั้นแม่ถึงบอกว่าเฮาต้องเฮ็ดให้มันดีที่สุด
มันนั่นเจ้าของครับ แม่นแม่นแม่แม่น ครับแม่น
ไผพลาดก็คือพลาดหน่อยลูก
ครับ
พลาดน้อย เพราะว่ามันต้องบันทึกอยู่แล้ว มันบันทึกหมดทุกวันนี้มันไม่มีอะไรไม่บันทึกนะลูก
ครับ
อ่า มันทันสมัย
ตั้งแต่เราเว้าอยู่นี่ก็บันทึกหน่อยเนาะ
นั่นเห็นบ่
อืมอิหยังก็บันทึกหมดซุแนวเนาะ
แต่ว่าวันนี้ก็ยังบันทึกใช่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 
<laughs> เอามื้อหน้าจั่งว่ากัน
งานจังว่ากัน
พี่น้อง ไปหาซ้อมก่อนบัดนี้
ไปไปซ่อมค่ะ
ไปไปลูกไปไปซ้อมไปไปซ้อมบัดนี้
เป็นเป็นกำลังใจให้
อืม
ให้ยังเกาะ
ให้อันขุนช้างด้วยนะครับผมขุนช้างห้างฮัก
มันสร้างห่างๆทุ่มทุนสร้างเนาะค่ะ
พี่น้อง อืม ครับผมทุ่มทุนสร้างมากครับ
คุณสร้างห้างหักก็ติเพิ่นว่า
เออ ต้องซื้อบัตรบ่นี่
แม่นครับ ต้องซื้อครับคันบ่ซื้อขุนช้างสิศูนย์เลยพี่น้อง ต้องซื้ออย่างเดียวต้องซื้อ
ต้อง ต้องซื้อนะคะ
ครับ
อีพี
ไป
สี่
ทำนี่ละ
อี พี สี่เรานะคะ ขุนช้างขุนแผนค่ะ